สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนู อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ ข่าวดี สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันอะไร ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ทุกๆท่าน สองใบแรกเลยนะคะ กรี๊ดนะคะ ชาวราศีธนู จับได้เลยคือราชินีดาบแล้วก็สิบเหรียญ คือคุณฟันธงนะคะ คุณ คุณมีเป้าหมายความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณมีเป้าหมายความสำเร็จในทุกๆด้านที่คุณคิดคุณวางแผน และนี่คือสัญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับสิ่งที่คุณ คุณสร้าง คุณทำ คุณลงทุน คุณกำลังมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น คุณกำลังที่จะได้มีเงินเข้ามานะคะ มีเงินก้อนเข้ามา มีทรัพย์สิน มีอสังหา หรือว่ากำลังมองหาอะไร คุณกำลังมองหาอะไรอยู่ ราชินีดาบเป็นการสื่อสาร การชัดเจน การปฏิญาณกับตัวเอง แล้วก็การมองหาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องของอนาคต การเสาะแสวงหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง การวางแผน แล้วก็ความชัดเจนในการคิด ประมวลผลนะคะ ด้วยเหตุและผลคุ้มค่าไหม จะทำ จะ เอ่อ จะเพิ่มเติมอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิต คือ คือสิ่งที่คุณมอง สิ่งที่คุณกำลังคิดวางแผนนั้นนะ มัน มันจะเกิดขึ้นจริง intuition บางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าราชินีดาบคือการเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดการตัดสินใจความฉลาดความสามารถความ ความเก่งนะคะ แล้วก็คือคุณมี อะไรที่ perfect ในตัวเอง ทั้งความรู้ความสามารถจะทำให้คุณได้มีการเติบโต ในอนาคตอันไกลด้วย แล้วก็ในระยะใกล้ที่คุณจะได้ผลตอบแทนความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือสิบเหรียญแห่งเรื่องการเงิน หรือว่ารอบด้านบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าตระหนักกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความเป็นอยู่ในปัจจุบันสุขภาพ การลงทุนหรือการสะสมอะไรบางอย่าง คือคุณอาจจะตั้งมั่นตั้งใจจะทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้น หรือว่าคุณรอบคอบกับสิ่งนั้นมากขึ้น คุณ คุณมองเห็นอะไรบางอย่างที่เป็นระยะยาวมากขึ้น และสิ่งที่คุณทำไว้ สิ่งที่คุณทำกำลังเกิดความมั่งคั่ง เกิดความอุดมสมบูรณ์ สัญญาณของความร่ำรวยนะคะ เรื่องของการเงินนี่เองนะคะ แน่นอนค่ะ การข่มอารมณ์ของตัวเองนะคะ ด้วยเหตุและผล แล้วก็การ ที่จะรู้สึกว่าฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องไปต่อให้ได้ และฉันต้องอดใจรอให้ได้ มีเหตุผลมีหลักการ มีการคิดการวางแผนไว้ละนะคะในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณรอจังหวะที่มันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณนะคะ มันคือรูปธรรมจริงๆ ไม่ใช่นามธรรมนะคะ จากการสะสมสร้างหรือได้มาจาก อาจจะเป็น ถ้าเป็นโชคลาภจริงๆ นี่ก็คือต้องแบบฟลุกมากๆนะคะ แต่ถ้าได้อาจจะได้เงินจากมรดกอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะได้เงินจากที่สะสมลงทุนทำธุรกิจหน้าที่การงาน หรือว่ามองคุณกำลังเล็งเห็นความอุดมสมบูรณ์ที่ ที่จีรังยั่งยืนกว่า กว่าในอดีตกว่าปัจจุบันตอนนี้นั่นเอง ชาวราศีธนู สวยงามมากๆเลยนะคะ สองใบแรกก็ ตอบโจทย์ว่าสิ่งที่คุณโฟกัสคือความสำเร็จในชีวิตความอุดมสมบูรณ์เป้าเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็เรียกได้ว่าคู่คู่ชีวิต คู่รักด้วยเช่นกัน เพราะ ห้าเหรียญ สัญญาณของคุณวันนี้คือราชินีดาบใช่ไหมคะ เพราะคุณรู้ว่าถ้าใครถ้าใครไม่ใช่ในความรักความสัมพันธ์คุณสามารถตัดจบได้ คุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากๆ แต่คือตัดจบคือจบ ไม่งอแง แต่ ราศีธนูต้องบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอต่อไปนี้ ไม่ว่าเรื่องอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า ความจริงกำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ ความจริงกำลังจะปรากฏ ใครคือคู่แท้ ใครคือคู่ที่ใช่ ใครที่ คุณจะต้องรู้สึกว่าจะต้อง support เขาตลอดเวลาอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องระวังใครที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้อง support นะคะ จิตใจดีเกินไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณอยู่ที่คุณคุย คุณตัดสินใจ คุณเจรจา เพราะว่าห้าเหรียญคือการรอคอย ห้าเหรียญคือเหมือนอะไรบางอย่างที่ได้มามัน มันอาจจะ อาจจะมีใครเข้ามากวนใจคุณนะคะ ในการหยิบยืมอะไรแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ได้แบบต้องได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเอง แล้วมองสู่สิ่งอนาคตที่ ที่มั่นคงกว่า ความรักคู่ชีวิตก็เหมือนกันนะคะ คนนั้นต้องต้องเท่าเทียมกับคุณ ต้อง ต้องเป็นผู้นำกับคุณ ถึงจะเป็นคู่รักคู่ชีวิต คุณอาจจะได้เจอคู่ที่มั่งคั่งร่ำรวยกว่า หรือว่าได้คู่ที่อายุมาก หรือได้คู่ที่ สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันแบบนี้ เพราะว่า Two of Cups Justice the Fool Two of Cups เกิดขึ้น ใครบางคนที่แสดงความสัมพันธ์ระยะยาวให้คุณได้เห็นสม่ำเสมอ ไม่ได้ต้องการเรื่องของการเงินให้คุณต้อง support ดูแล นี่คือสัญญาณของการเริ่มต้นของ part ใหม่ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ Justice ใจเย็นในการคุยการเจรจาด้วยเหตุและผลนะคะ ราชินีดาบเหตุและผลมาก่อน ก่อนอารมณ์ความรู้สึก เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในการไกล่เกลี่ยการพูดคุยการเจรจาการตัดสินใจ Justice ความยุติธรรมจะเกิดขึ้น สิ่งที่ใช่สิ่งที่ถูกต้องกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต และคุณมีเกณฑ์ที่ได้ The Fool ได้ happy มีความสุขนะคะ ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังและตั้งใจ หรือกำลังไปสู่แบบ อิสรภาพในตัวเอง คุณอาจจะโฟกัสอะไรบางอย่างกับตัวเองมากขึ้นและชัดเจนมากขึ้น เดินตามความฝันของคุณ และ The Fool มันเป็นการเริ่มต้นของพลังงานความรักที่คุณจะได้เจอใครบางคนในระหว่างการเดินทางระหว่างการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของคุณ การ commitment มั่นหมายจะเกิดขึ้น แต่ระยะทางเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วก็ต้องแฟร์ๆเท่าเทียมกันในความสัมพันธ์ด้วย คือคุณ คือมันคือ ความรักแบบเป็นคู่ชีวิตคู่แท้ที่สร้างไว้ด้วยกันนะ ที่เข้าใจกัน ที่ support กำลังใจนะคะ support กันและกัน แล้วก็อะไรที่มันเป็นประเด็นก่อนหน้านี้อาจจะเริ่มรู้สึกว่าคลี่คลาย อาจจะเริ่มรู้สึกว่าเป็นไปทางที่ดีนะคะทรายสัญญาณของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณโฟกัสตัวเอง แล้วการที่คุณโฟกัสตัวเองมันทำให้คุณค่าในตัวตนของคุณดึงดูด คนนั้นมาดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา เพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือการที่คุณตัดสินใจ นี่คือ King of Pentacles คือสัญญาณความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจริงๆนะคะ ได้มาจาก การลงทุนกับตัวเอง การสร้าง ได้มาจากน้ำน้ำพักน้ำแรงตัวเองจริงๆ ในสิ่งที่คุณกำลังทำ เดินไปอย่างช้าๆ และใจเย็น อัศวินเหรียญ ราชาเหรียญ แล้วก็ Temperance นะคะ มีบางอย่างกำลังที่จะเปิดเผยความจริงหนทางระยะเวลาและการกระทำให้คุณได้เห็นกับมุมมองอะไรใหม่ๆ เชื่อว่าคุณคุณอดทนมากที่คุณจะได้สร้าง สร้างเงินสร้างงานสร้างสุขภาพตัวเอง หรือว่าสร้างความรักสร้างชีวิตใหม่ มันมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะจบลง จบลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะโยกย้ายสู่ในทิศทางที่ดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคุยการได้เข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นซึมซับด้วยระยะทางเวลาการกระทำบางอย่าง หรือว่าการได้อยู่คนเดียวมันตกผลึกอะไรบางอย่างในในชีวิตทำให้เข้าใจความสัมพันธ์มากขึ้นทำให้รู้สึกว่าใจเย็นมากขึ้นนั่นเอง ว้าว ไม่ธรรมดานะคะ คู่ของคุณเป็นคนที่ดีมาก และเป็นคนที่มาพร้อมด้วยใจรักจริงจริงๆนะคะ ไม่หวือหวาแต่มั่นคงมั่งคั่งด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอมันคุ้มค่ามากๆ เพราะสิบเหรียญเกิดขึ้นเลย มันเหมือนกับอาจจะมีคุณอาจจะต้องจัดการอะไรบางอย่างกับตัวเอง รายรับรายจ่ายบางสิ่งนะคะ อาจจะมีรายรับเข้ามามีรายจ่ายออกไปแบบนี้ บางทีมันอาจจะทำให้รู้สึกท้อด้วย เพราะฉะนั้นฮึบพลังของคุณขึ้นมานะคะ วางแผนใหม่ อะไรบางสิ่งที่แบบ จะต้องเข้าใจตัวเอง จะต้องเข้าใจบางสิ่งบางอย่างในตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่ต้องแบบเขียนขึ้นมา บรรทัดฐานตัวเองใหม่นะ เพราะว่ามันจะเริ่มในเรื่องของการเงินมองเป้าหมายอนาคตที่แบบ เติบโตมากขึ้นนะคะ เติบโตมากขึ้น มีอิสรภาพมากขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขมากขึ้น Four of Swords ใจเย็นๆค่ะ The Wheel of Fortune ความอดทน ความอดทนแล้วก็ความสงบนิ่ง สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นี่คือความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ โชคชะตาคุณอยู่ในช่วงเวลาแห่งโชคชะตาในการที่คุณจะได้แบบหยิบจับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นชิ้นเป็นอันในตัวเองนะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณริเริ่มที่จะคิดที่จะวางแผน และสิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นเงิน เป็นโอกาส เป็นความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ให้วันเวลาทุกอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ โชคชะตากำลังหมุนบางอย่างเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งลบสิ่งไม่ดีหรืออะไรก็ตาม แต่คุณสามารถที่จะควบคุมได้ Two of Wands คุณเป็นนักล่าฝัน นะคะ การเปลี่ยนแปลงความอุดมสมบูรณ์ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทีนี้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ คุณจะมีแรงสั่นสะเทือนไปด้วยเป้าหมายของชีวิตที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินความอุดมสมบูรณ์ที่หลั่งไหลเข้ามานะคะ ขอคำตอบของชาวราศีธนู ขอคำตอบ The Hermit ค่ะ Self Higher Self ของคุณ จิตวิญญาณของคุณมีการ ว้าว Two of Cups ขึ้นอีกครั้ง คุณมีหุ้นส่วนชีวิต คุณมีคู่ชีวิต คุณมีใครบางคนกำลังจะกลับมาหาคุณ แล้วก็เหมือนกับว่าพลังงานจิตวิญญาณของคุณเติบโต คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ สามไม้เท้าสวยงามมากๆ คุณกำลังประสบความสำเร็จและความสำเร็จกำลังเดินทางมาหาคุณด้วย ชาวราศีธนู วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ